เรื่องแสงเช้าของมินตรา มินตราเด็กสาววัย 19 ปี ผู้เพิ่งก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ในฐานะนักศึกษาครูสังคม เพราะนี่คือครั้งแรกที่ต้องย้ายจากบ้านอันแสนอบอุ่น มาอยู่ในมหาวิทยาลัยและหอพักด้วยตัวเอง ด้วยผลการเรียนที่ดี มินตราถูกจัดให้อยู่ห้องหนึ่ง ซึ่งมีคาบเรียนส่วนมากในช่วงเช้า แตกต่างจากห้องสองที่จะเริ่มเรียนช่วงบ่าย และเพราะคณะครูกำหนดให้นักศึกษาต้องอยู่หอใน มินตราจึงต้องย้ายเข้าหออย่างเลี่ยงไม่ได้ เพื่อให้ชีวิตใหม่ไม่โดดเดี่ยว มินตราเลือกเข้าพักกับเพื่อนเก่า สมัยมัธยมที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกันและคณะเดียวกัน เธอคิดว่าการได้กลับมาอยู่กับเพื่อนคงทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น แต่ก็ไม่เป็นอย่างที่คิด ที่บ้านมินตราคุ้นชินกับตารางชีวิตที่มีระเบียบ ตื่น7 โมงเช้านอน4 ทุ่ม แต่ที่หอเพื่อนของเธอตื่นเที่ยง นอนตี 1เป็นเรื่องปกติ คืนแรกตกมินตราเข้านอน4 ทุ่มตามปกติ แต่เพื่อนยังหัวเราะพูดคุยดูหนังกันอยู่ เช้าตรู่เธอต้องลุกมาแต่งตัวไปเรียน เพื่อนของเธอยังหลับสนิทกันอยู่ เธอต้องทำทุกอย่างเบาที่สุด และต้องหอบครีมและเครื่องสำอาง ไปแต่งตัวนอกระเบียงห้อง ความเหนื่อยใจค่อยๆทับถม ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก แต่พอต้องทำแบบนี้ทุกวัน จากเรื่องเล็กมันก็กลายเป็นความยุ่งยาก ในชีวิตของเธอ มินตราไม่รู้จะระบายเรื่องนี้กับใคร เธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาแม่ ปลายสายอบอุ่นเหมือนเดิม แม่ของเธอให้คำปรึกษาว่า ลูกจ๋าคนเราเติบโตจากบ้านที่ต่างกัน เราใช้ชีวิตแบบเราเขาใช้ชีวิตแบบเขา ไม่มีใครผิดแค่แตกต่างกัน สิ่งที่ลูกทำได้คือเข้าใจ ถึงเวลานอนหนูก็นอน ใส่ผ้าปิดตาใส่หูฟังเพลงเบาๆ เราก็หลับได้ ตอนเช้าลูกก็ใช้ไฟเฉพาะจุด เราโตแล้วลูกอยู่ร่วมกับสังคมก็ต้องเรียนรู้ ปรับเขาไม่ได้ก็ลองปรับตัวเรา แค่เปลี่ยนมุมมองทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปเอง มินตราฟังแล้วหัวใจเบาลงมาก เธอลองทำตามคำแนะนำของแม่ หาซื้อผ้าปิดตาหูฟังและไฟดวงเล็กๆ ไปติดที่โต๊ะเครื่องแป้ง เมื่อยอมรับความต่าง และเลือกมองด้วยความเข้าใจ ชีวิตเด็กหอของมินตรา ก็ไม่ได้หนักเหมือนที่คิด ในที่สุดเธอก็เริ่มใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ ได้อย่างสงบและมีความสุขมากขึ้น เธอเติบโตขึ้นอีกขั้น ผ่านบทเรียนที่ไม่ได้อยู่ในตำราเล่มไหนเลย ข้อคิดจากเรื่องนี้ 1. ความแตกต่างไม่ได้แปลว่าผิด ทุกคนมาจากพื้นเพและวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนกัน การเข้าใจความต่างคือก้าวสำคัญของการอยู่ร่วมกัน 2. บางครั้งเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนวิธีมองได้ เมื่อปรับมุมมอง ปรับวิธีรับมือ ความหนักใจก็เบาลงอย่างไม่น่าเชื่อ 3. การอยู่ร่วมกับสังคมคือทักษะสำคัญของการเติบโต ชีวิตมหาวิทยาลัยสอนให้รู้จักยืดหยุ่น อดทนและหาทางออกด้วยตัวเองเพื่อที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ต่อไป